พระติดตัวนะฮะรุ่นยันดวงเล็กของหลวงปู่โต๊ะ
ครับผม
ในกล่องนี้มีทั้งหมด108 องค์
โหเฮีย โอ้โหนี่เฮียมี108 องค์นะ
ใช่ครับ
โอ้โหนี่ของจริงเฮีย ปิดก่อนแล้วเฮีย
ได้
ดูว่าทางแล้ว วันนี้น่าจะไม่จบแค่คืนนี้นะ ดูจากพระเฮียเขาเป็น100 องค์เลยเฮียเอามาขู่ผมเลยนะ กะว่าวันนี้ไม่ให้ผมกลับบ้านเลยเนี่ย
อันนี้คลังแสงน้อยๆนะฮะคลังแสงน้อยๆนะฮะ
น้องเอ็มชิดซ้ายเลยจริงๆโอ้โหเฮีย
เพราะวันนี้มาเช่าพระที่คลังแสง คลังที่นอน Picasso นะครับ
นี่เป็นไงขยี้ด้วยโปรโมทสินค้าด้วยเป็นไง
คลังที่นอน Picasso นะครับ
หลายคำแล้วนี่เดี๋ยวคำหนึ่งก็ลด100,000 Picasso อีกคำก็ลดไปเท่านั้น อะไรรู้นะฮะ
ชุดนี้นะผมถ้าวันนี้ไม่ใช่คุณเอ็มมาเยี่ยมผมเนี่ยนะ
ครับ
ผมเก็บไปเรื่อยๆนะ ปลดหนี้หลังยันณสามตะกรุดนะครับซึ่งจำนวนสร้างนี่น้อยองค์มากถ้าวันนี้ไม่ใช่คุณเอ็ม